ผู้ส่งออกข้าวไทยมั่นใจนะคะว่าปีนี้ไทยมีโอกาสครองแชมป์ประเทศผู้ส่งออกข้าวสูงสุดของโลกค่ะ นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยว่าการส่งออกข้าวในเดือนตุลาคมสูงถึง 1,200,000 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 19,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณสูงที่สุดในรอบปีทำให้ยอดการส่งออกข้าวของไทย 10 เดือนแรกของปีนี้ มีปริมาณรวมกว่า 8.77 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 62.4% จากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาส่วนเดือนพฤศจิกายนคาดว่าจะส่งออกได้สูงกว่า 900,000 ตัน และคาดว่าปีนี้ไทยจะส่งออกได้ถึง 11 ล้านตัน ทำให้ไทยกลับมาเป็นผู้ส่งออกข้าวสูงสุดในโลกอีกครั้ง ในขณะที่อินเดียคาดว่าจะสามารถส่งออกข้าวได้ประมาณ 10 ล้านตัน รองลงมาเป็นเวียดนามสำหรับปัจจัยที่ทำให้ไทยสามารถส่งออกข้าวสู่ตลาดโลกได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากต่างประเทศมีความต้องการข้าวเพิ่มขึ้นให้ทันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ ประกอบกับเป็นช่วงที่ไทยต้องส่งมอบข้าวให้กับรัฐบาลจีน ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ตามสัญญาแบบรัฐต่อรัฐที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ โดยข้าวหอมมะลิจะส่งออกได้มากในตลาดเอเชีย ที่นิยมบริโภคข้าวหอมมะลิใหม่ ส่วนตลาดแอฟริกายังคงต้องการข้าวขาวและข้าวนึ่ง ซึ่งยอมรับว่าในช่วงปลายปี การแข่งขันในตลาดส่งออกข้าวมีสูง เนื่องจากผลผลิตข้าวจากเวียดนาม อินเดียและปากีสถานจะเริ่มทยอยออกสู่ตลาดในช่วงเวลานี้เช่นกัน